สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Siamthai Update อยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์เชาเจริญรัตน์ครับ คุณผู้ชมครับ การสนทนาระหว่างอุ้งอิงกับฮุนเซนผ่านไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ คงเห็นว่าไทยอ่วมหนักทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาวะของคุณอุ้งอิง แต่ว่า อาจจะกลับมา ตั้งสติได้แล้วก็จัดกระบวนทัพใหม่ ตอนนี้เธอก็ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม แต่ภาพลักษณ์ที่เสียไปเนี่ยเราจะกู้คืนอย่างไร แต่นอกเหนือ สิ่งอื่นใดเนี่ย ทั้งโลกเขามองไทย และทั้งโลกเขามอง กัมพูชาอย่างไร วันนี้เราจะมา มองโดยผ่านสายตาของประธานสถาบันการสร้างชาติหรือ เอ็น บี ไอ ขอต้อนรับดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณกระจรศักดิ์และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
สวัสดีครับ ครับ อาจารย์ครับ เราขอเริ่มที่อุ้งอิงก่อน แล้วก็โดยภาพรวมไทยจะเหลืออะไรในสายตาประชาคมโลกเชิญครับอาจารย์
คือเวลามีปัญหากันระหว่างคนสองคนหรือประเทศสองประเทศเนี่ย ถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งเช่นประเทศทะเลาะกับประเทศมีสงครามกันก็จะสูญเสียทั้งสองฝ่ายเสมอ ใครชนะใครแพ้นี่ก็ดูกันต่อไปแต่ว่า สูญเสียทั้งสองฝ่ายคนสองคนทะเลาะกันเนี่ยก็ จะไม่ไม่เสียฝ่ายเดียวแต่จะเสียสองฝ่ายเสมอใครเสียมากเสียน้อยก็ต้องดูกันต่อไปฉะนั้นกรณีของท่านนายกอุ๊งอิ๊งกับท่านฮุนเซนเนี่ยก็ผมคิดว่าเกิดผลกระทบ ทั้งสองฝ่าย นะครับเชิงลบ แล้วก็เป็นผลที่จะ ติดตัวไป ในระยะยาวด้วยไม่เพียงแค่ระยะสั้น ที่เกิดขึ้น เราจะเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะสั้นและก็จะเกิดขึ้นในระยะยาวเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอยู่ในความทรงจำของทุกคนที่รับทราบข่าวทีนี้การเป็นผู้นำประเทศสองประเทศเนี่ยคนทั้งโลกก็ต้องได้ยินข่าวอยู่แล้วเพราะประเทศในโลกมันมีแค่ประมาณไม่ถึงสองร้อยประเทศที่เป็นที่รับรองกัน ก็เป็นประชาคมเล็กมีผู้นำประเทศละคนเป็นหลักประเทศหลักๆก็มีผู้นำหลักๆท่านคุณเซนก็ท่านก็เป็นตัวจริงเสียงจริงของ เขมรนะครับเพราะท่านเป็นกัมพูชาที่เป็นนายกมานานและก็เป็นพ่อนายกปัจจุบันคุณมาเนตตอนเป็นประธานวุฒิสภาฉะนั้นชื่อท่านก็ต้องเป็นที่จดจ้องมองดูเพราะเป็นหนึ่งในคนหลักที่เป็นเงาของนายกคุณมาเนตอยู่ข้างหลังเป็นผู้นำตัวจริงผู้นำจิตวิญญาณของกัมพูชาตัวจริงซึ่งผู้แทนกัมพูชาได้สบายใครๆก็รู้ฉะนั้นเป็นที่จับจ้องอยู่แล้วท่านนายกอุ๊งอิ๊งนี่ก็เป็นที่จับจ้องเพราะประเทศไทยก็ไม่ใช่ประเทศที่ไม่มีบทบาทบนโลกใบนี้ใครๆก็รู้จักเป็นประเทศในอาเซียน เป็นประเทศที่มีความสำคัญระดับพอประมาณเมื่อดูถึงตัวเลขทุกอย่างเช่นขนาดเศรษฐกิจการติดต่อค้าขายกับคนการทำอะไรกับคนทั้งหลายในโลกเนี่ยมันก็เป็นประเทศอยู่ระดับที่ไม่ใช่อยู่ท้ายๆคือประเทศที่อยู่ระดับที่กลางบนที่มีบทบาทแน่นอนฉะนั้นก็เป็นที่รู้จักชื่อประเทศไทยก็อยู่ในการจับจ้องเรดาร์ของ รัฐบาลทุกรัฐบาลในโลกสถานทูตทุกสถานทูตในประเทศไทยในเขมรก็ต้องรายงานกลับไปที่ประเทศตัวเอง และก็ทุกสถานทูตต่างก็มีบทบาทที่จะเชื่อมความสัมพันธ์เราก็เป็นสมาชิกร่วมกับ กับฮุนเซนอยู่ในสหประชาชาติเราก็มีความเกี่ยวดองกันบนเวทีทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งใหญ่ก็เป็นสหประชาชาติเป็นต้นเล็กก็อาจจะเป็นอาเซียนที่เราเป็นสมาชิกอาเซียนด้วยกันดังนั้นถามบอกว่าผู้นำทั้งโลกต้องสนใจไหมผมว่าสนใจผู้นำใหญ่น้อยสนใจหมดมหาอำนาจสนใจไหมก็ต้องสนใจเพราะว่ามีมีบทบาทโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราดูทางฝั่งจีน จีนก็ต้องสนใจเขมร เพราะว่าเขมรเนี่ยเกือบเกือบจะเป็นรัฐที่เรียกว่าเป็นอาณาบริเวณที่ใกล้ชิดกับจีนในเชิงความสัมพันธ์มากนะครับจีนก็ไปลงทุนเยอะ จีนก็มีบทบาทในการสนับสนุนมากจีนก็ใกล้ชิดมาก บางประเทศเขาพูดอย่างอย่างทางเชิงลบเลยว่าเป็นเหมือนรัฐบริวารของจีนก็ก็เกือบจะพูดได้
โอ้ ครับ
ถ้าพูดแบบนี้ เขมรอาจจะอึดอัดแต่ผมไม่ได้พูดนะอย่าเดี๋ยวอย่าอย่าโกรธผมบอกว่าคนทั่วไปเขามองมาเขาก็มองว่าเขมรเนี่ยเป็นรัฐบริวารของจีนก็ว่าได้หรือถ้าจะพูดว่าบางประเทศบางคนผู้นำบางคนเนี่ยพูดแรงในเวทีแต่ไม่มีบางไม่ได้อัดเทปนะก็อาจจะพูดว่า กัมพูชาเนี่ยนะเป็นจังหวัดหนึ่งของจีนไปแล้ว เดินเข้าไปดูก็รู้ ทุกอย่างอย่างนี้เป็นต้นไปดูเลยครับเมืองเมืองใหม่ๆเมืองเก่าๆการลงทุนจีนเต็มไปหมดคนจีนอยู่เต็มประเทศ
ครับ อ่า
ฉะนั้น ถามว่าจีนสนใจเขมรไหมต้องสนใจสนใจไทยไหมต้องสนใจเพราะจีนก็รู้ว่าไทยเป็นเวทีสำคัญทางยุทธศาสตร์ในพื้นที่โลกนะครับที่จีนต้องเกี่ยวดองและก็เกี่ยวดองกับเรายาวนานมาก เพราะฉะนั้นจีนก็ให้น้ำหนักประเทศไทยมาก
ครับ
ฉะนั้นความเกี่ยวดองกับทั้งจีนและ กับจีนกับเขมรและไทยเนี่ยก็ทำให้เป็นที่จับจ้องของมหาอำนาจเบอร์สำคัญของโลก อเมริกาสนใจไหมก็ดูผลตอบรับมาจากสิ่งที่เหตุการณ์ที่เกิดสิครับอเมริกาก็ แสดงอาการออกมาในเรื่องข้างเคียงเกี่ยวกับท่านฮุนเซนเกี่ยวกับเขมรเกี่ยวกับอะไรต่างๆนานาก็แสดงบทชัด ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็สนใจนะครับผมจึงคิดว่าถ้าตอบกว้างๆรวมๆก่อนว่าสนใจไหมสนใจแน่นอน
อืมอืมอืม
และถามบอกว่าวิเคราะห์หลายคนอย่างถามว่าวิเคราะห์ท่านอุ๊งอิ๊งก่อนแล้วค่อยมาวิเคราะห์ฮุนเซนนะว่ามีอะไรที่เกิดความ กระทบกระเทือนบ้างเสียหายบ้างบ้างหรือไม่
ครับ
นะครับ ผมก็จะตอบบอกว่ามันก็การที่ท่าน ท่านอุ๊งอิ๊งได้โทรศัพท์ไปคุยเนี่ยผมคิดว่าธรรมชาติเนี่ยต้องพูดอย่างเป็นธรรมถ้าเรารู้จักกันส่วนตัวเราก็ค่อมเชื่อว่าย่อมคิดว่าอยากได้ประโยชน์จากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดส่วนตัวเพราะจริงๆสองตระกูลนี้ตระกูลชินวัตรกับตระกูลคุณแต่เนี่ยเขาใกล้ชิดกันยาวนานหลายสิบปีเกื้อกูลกันมานานช่วยกันมาหลายมิตินะครับช่วยกันทั้งในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระยะต่อมาเมื่อท่าน
อืม ครับ
ฝ่ายชินวัตรเป็นรัฐบาล ความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่มีมาก่อนความสัมพันธ์ส่วนตัวความสัมพันธ์ที่เอาใจใส่ออกนอกหน้าช่วยกันอย่างจริงจังเนี่ย
อืม
ก็มีเวลาเวลามีปัญหาทางการเมืองในประเทศไทย ฝั่งที่อยู่กับทางตระกูลชินวัตรก็ไปพึ่งพิง กัมพูชาเยอะนะครับไปพักพิงขอเป็นทางผ่านขอเป็นที่พักหลบภัยขอ
ครับ
อยู่ในประเทศส่งพรรคพวกไปกบดานเวลาที่ลี้ภัยไปจากยามวิกฤตการเมืองฉะนั้นถามว่าความสัมพันธ์มากไหมผมว่ามากเลยอะ
ครับ
มากแบบแบบเกินธรรมชาติปกติด้วยซ้ำก็สามารถมีความสัมพันธ์กันยาวนานมีผลประโยชน์ร่วมกันเยอะในทุกทาง
ครับ
นะครับขณะตอนที่ท่านท่านนายกทักษิณ ว่าว่าว่าป่วยอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็ ก็มีการมาเยี่ยม
ครับ
โดยท่านฮุนเซนซึ่งเป็นผู้นำคน
ใส่
แรกของโลกภายนอกประเทศนี้ที่มาเยี่ยม
ครับ ก็สวม
และเยี่ยมอย่างเปิดเผย
สวมปลอกคอถ่ายรูปด้วย <chuckles>
ใช่ครับทีนี้ก็แปลว่าท่านอุ๊งอิ๊งเนี่ยถามบอกว่าใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว คาดคิดไหมว่าจะใช้ผมว่าคาดคิดเพราะท่านก็เคยไปเยี่ยมเขมร
ครับ
ท่านก็เห็นพ่อท่านสัมพันธ์กันท่านก็ย่อมอยากใช้อันนี้ไม่มีความผิดแต่บังเอิญเนี่ยพลาด
ครับ
นะครับใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ไปสมมุติว่า ความสัมพันธ์นี้จะช่วยแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆได้ซึ่งวิธีการเนี่ยอาจจะไม่รอบคอบ
อืม ๆๆ ครับ
อาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์เชิงลบอย่างที่เห็นก็คือ
ครับ
ถูกมองว่า ไปไปทำสิ่งที่เสียหายต่อประเทศเป็นเหตุที่ทำให้ความสนิทแทนที่จะเป็นผลดีมันกลายเป็นเปิดประตูให้เกิดความไว้วางใจและไม่ระมัดระวังในทั้งสิ่งที่กระทำและคำพูดเป็นเหตุทำให้ผลกระแทกมาถึงท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยแรงแบบไม่เคยเห็นมาก่อนในเชิง
อะฮะ ครับ ครับ
การโทรศัพท์คุยกับผู้นำประเทศอื่นนะฮะ
ครับ
คือถึงขนาดที่เราเห็นชัดเลยว่า หวังจะลดลดความปัญหาชายแดน
อืม
หรือแก้ปัญหาเอาใจแต่ถูกมองว่าเฮ้ยแบบนี้ทำวางสถานะไม่ถูกเอาผลประโยชน์ผิดที่ผิดทาง นั้นการคุยกันกันแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะไว้ใจมาก
อืมอืม
เชื่อว่าคุยกันแบบส่วนตัว
ครับ
ก็นึกว่าคงจะไม่เป็นไรที่ไหนได้ครับคือตามตามปกติเนี่ยในถ้าโทรไปในฐานะ นางนางนางสาวอุ๊งอิ๊งเป็นประชาชน
อืมอืมอืม
กับนายฮุนเซนเป็นประชาชนนี่มัน
ครับ
คงไม่เป็นไรเท่าไหร่แต่ในฐานะผู้นำประเทศ
ครับ เออ
ผู้นำประเทศเนี่ยพอเป็นแบบนี้เนี่ยพอมีเรื่องประเทศมาเกี่ยวเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีโปรโตคอลการทูตระดับหนึ่งที่ต้องระวัง คือปกติก็ไม่ไม่น่าจะใช้โทรศัพท์ส่วนตัว
ครับ
ควรจะใช้พอจะคุยเรื่องงานการระหว่างประเทศคงต้องใช้ความสัมพันธ์ทางการทูตต้องระมัดระวังใช้โทรศัพท์เป็นทางการ
อืมอืมอืม
มีระบบความปลอดภัยทำให้เป็นมืออาชีพ
ครับ
มี มีล่าม ฝ่ายไทยฝ่ายเขาทั้งสองฝ่ายเพื่อแน่ใจว่าได้แปลกันถูกต้องและก็ไม่ไม่ไปพึ่งพาล่ามฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าใจกัน
ครับ ครับ
ไม่ไม่ถูกต้อง
อาจารย์ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยครับความความถูกต้อง
ครับ
ในวิธีการจัดการเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีครับ
อาจารย์ครับนับตั้งแต่นี้ไปสองตระกูลนี้จะเงาไม่เหยียบเอ่อศพไม่เผาอะไรอะไรอย่างนี้กันหรือเปล่าครับผมคือมันจบแล้วใช่ไหมหรือว่ามันเป็นแค่ปาหีละครฉากหนึ่งเท่านั้นครับ
ผมคิดว่า ความสัมพันธ์กระทบกระเทือนมีรอยร้าวและมีรอยปริ
ครับ
มีรอยแตก แต่ถามบอกว่าในในความสัมพันธ์ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันเอามาต่อกันกลับได้ไหมผมว่ามีโอกาสแต่ว่าต้องมีอยู่ในเงื่อนไขที่ทั้งสองฝ่ายคิดว่าถ้าเบื่อกลับมาดีกว่าไม่กลับ แต่ก็คงไม่เหมือนเดิม
ครับ
คงจะต้องมีรอยปริบางระดับแล้วก็จะต้องมีรอย รอยติดกาวบางระดับ
ครับ
แต่ว่าถามว่าจะจะกลับไหมไม่แน่ครับมันอยู่ที่ว่าจะมีประโยชน์ร่วมกันในอนาคตเพียงพอกับความเสียหายที่ได้เกิดขึ้นความเจ็บแค้นความรู้สึกไม่ดีที่เกิดขึ้นต่อกันเนี่ยมันมากกว่าความประโยชน์ไหมถ้าประโยชน์มากกว่าเนี่ยเราก็ฝังความเจ็บแค้นได้เพราะศัตรูถาวรทางการเมืองไม่มีจริง
ครับ อืม ครับ
นะครับมิตรถาวรก็ไม่มีจริงถ้าเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง
ครับ
ดังนั้นเมื่อเป็นกรณีนี้ผมจะไม่ไม่พูดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับมามีความสัมพันธ์แต่ผมว่ายาก
อืม
แต่ว่าต้องมีข้อเสนอที่สถานการณ์บรรจบ
อืม
ให้ทำให้ประโยชน์สองฝ่ายเนี่ยมันลงตัวในอนาคตซึ่งประโยชน์ยังค้างอยู่เยอะประโยชน์เก่ามันคาอยู่เต็มเลยยังไม่ไม่เคลียร์ประโยชน์ใหม่ก็อยู่มีมีโอกาสในอนาคตว่าจะเดินกันต่ออนาคตเป็นของไม่แน่
ครับ ครับ อืม
ก็ต้องดูกันต่อว่าจะเอาผลประโยชน์มามาช่วยกลบปัญหาได้อย่างไรหรือไม่ครับ
ครับ อาจารย์ครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าสองพ่อลูก เอาฮุนเซนฮุนมาเน็ตก็วิ่งพล่านไปหลายประเทศเลยแต่ จริงๆแล้วประเทศเหล่านั้นเนี่ยบอกว่าไม่ขอยุ่งไม่มีไม่อยากจะทำธุรกิจร่วมด้วยไม่ซื้อขายของกัน จริงๆแล้ว แค่เป็นละครหลอกตาไหมครับแต่จริงๆก็ยังขายกันอยู่
ก็พูดจริงๆก็คือคงมีทั้ง การแสดงออกบางอย่างที่อาจจะจำเป็นต้องแสดงออกเพราะมันมันน่าหวาดเสียวจริงๆถ้าเป็นคนที่ปล่อยคลิปส่วนตัวโดยไม่ขออนุญาตอย่างเงี้ยประเทศอื่นก็ประเทศก็เหมือนคนนะครับ
ครับ
ถ้าเพื่อนเราไปเอาเรื่องที่เราคุยกันส่วนตัวไปบอกคนอื่นจะจะไม่กระเทือนความรู้สึกห่วงใยไว้วางใจเสียเลยก็เป็นไปไม่ได้ทุกคนก็ต้องระวังตัวเหมือนกันแต่ขณะเดียวกัน
อืม
จะอยู่ดีจะบอกว่าลบออกจากแผนที่ความสัมพันธ์เลยมันก็เป็นไปไม่ได้ฉะนั้นก็คงจะมีทั้งการมีบางเรื่องที่ยังพอทำกันได้ในสิ่งที่พอทำไหวและไม่เสียหายโดยเฉพาะระยะสั้นแต่ผมคิดว่าระยะยาวประเทศมันก็ต้องอยู่ด้วยกันมันก็ต้องหาวิธีการปะเกี่ยวดองสัมพันธ์กันไปแต่ระยะสั้นเนี่ยแน่นอนครับและเรื่องระยะระยะสั้นนี้ก็จะค้างในใจว่าต่อไปนี้ใครชื่อฮุน
อืม ครับ
นะครับนามสกุลชื่อฮุนเซนเนี่ยคนก็ต้องกลัวนะคุยกับฮุนเซนนี่ก็คงหวาดผวากันผมว่าไม่มีใครกล้ารับโทรศัพท์ส่วนตัวนะครับก็ทุกทุกผู้นำทุกประเทศก็คงบอกโอ้โหถ้าคุณทำแบบนี้กับคนที่คุณคบมา สามสี่สิบ ปีได้เนี่ย คนอื่นคุณก็ทำได้ฉะนั้นถ้าคุณคุณเสียมารยาทขนาดนี้และคุณก็ไม่มีจริยธรรมในการที่จะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรขนาดนี้เราจะไว้ใจคุณได้ยังไง ผมคิดว่าในที่สุดเนี่ย คนก็จะต้องปฏิบัติตัวแบบเว้นเว้นระยะห่างเล็กน้อย กับฮุนเซนอาจจะต้อนรับแบบทำมารยาทแต่บอกว่าจะไปสนิทใจจะไว้วางใจเนี่ยคงระวังไม่น้อยเลยครับตอนนี้ต้องระวังอย่างสุดสุดๆไอ้ตรงนี้ทำให้เสียความน่าเชื่อถือทำในในสายตาผลกระทบของฮุนเซนเนี่ยฮุนเซนก็เสียนายกอุ้งอิงก็เสียไปแล้วนะครับจนจนจนหลุดจากหยุดหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนเนี่ยนะ มาถึงฮุนเซนเนี่ยผมคิดว่า ภาพฮุนเซนเนี่ยจะจารึกไปจนวันตายว่าเป็นคนที่คนต้องระวังตัวอย่าคุยอะไรมากไว้ใจไม่ได้ คนนี้เปิดเปิดเปิดโปงได้ทุกอย่างถ้าเป็นประโยชน์กับตัวเอง และคนก็จะไม่กล้าผมว่าจะไม่ค่อยมีใครรับสายฮุนเซนนะผมคิดว่าจะมีความอันตรายไปหาก็รับรับตามมารยาท
ครับครับ
ชั่วคราวก่อนโดยเฉพาะเหตุการณ์ยังสดสด
อืม
กลายผู้เขาก็กลายเป็นผู้ร้ายในสายตาคนที่ดูเหมือนว่าโอ้มารยาทเขาไม่ทำกัน
ครับ อะฮะ
อันนี้ภาพเสียครับ
อาจารย์ครับ
ภาพเสียเสียไปถึงลูกชายที่เป็นรัฐบาลเพราะลูกชายก็กลืนไม่เข้ากายไม่ออก
ครับ
ก็เหมือนกับร่วมร่วมหัวลงลงกับพ่อประเทศเขมรก็เลยก็เลยมีผลแย่ตามฮุนมาเน็ตไปฮุนมาเน็ตก็มีผลแย่ตามฮุนเซนไปก็ถูกมองเป็นรัฐบาลนี้ก็คนที่เชิดจริงก็คือฮุนเซนฮุนมาเน็ตเป็นหุ่นกระบอกฉะนั้นปัญหามันก็เลยลุกลามไปในประเทศต่างๆ
ครับ อืมอืม
ผมคิดว่ามุมมองเนี่ย ความความเสียหายในความน่าเชื่อถือเนี่ย
อะฮะ
รุนแรงนะครับ
ครับ
แล้วก็รุนแรงมากแล้วก็ ผิดพลาดทางการการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างอย่างร้ายแรงนะครับทำให้ในที่สุดมันจะมันจะเกิดการสะท้อนกับคนอื่นที่เป็นศัตรูอยู่แล้วหรือไม่พอใจเขมรและฮุนเซนอยู่แล้วและรัฐบาลฮุนฮุนมาเน็ตอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องใช้โอกาสนี้ในการเขย่าฮุนฮุนเซนและเขมรและคุณมาเน็ตอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นโอกาสที่สามารถจะอธิบายได้ว่าทำไมเช่นบางประเทศเขาอึดอัดอยู่แล้วบางเรื่อง
ครับ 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 อืม อืมอืมอืม
เขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊
ครับ
ทำอะไรผิดผิดปกติไว้หรือเปล่าบนเวทีโลกนะครับแล้วมีแล้วก็แถมอย่างอาเซียนก็มีกฎบัตรอันสำคัญในความสัมพันธ์ว่าไม่แทรกแซงกิจการภายในกันมันผิดหลักอาเซียนซึ่งเป็นหลักใหญ่ของอาเซียน
ครับ
พอเป็นอย่างนี้เข้าไปเริ่มแทรกแซงกิจการภายในของอาเซียน โดย ทำให้เกิดความรู้สึกว่าอยากจะมาเขย่ารัฐบาลไทยให้ล้ม
อืมอืม
นะเป็นหน้าที่รัฐบาลประชาชนประเทศใดที่จะเขย่ารัฐบาลตัวเองจะเปลี่ยนรัฐบาลตัวเองแต่นี่บอกให้จะเปลี่ยนรัฐบาล ของท่านอุ๊งอิ๊งให้ได้
เออ ครับ
แล้วก็เชื่อว่าจะจะเปลี่ยนในสามเดือน
อา
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้อาเซียนก็จะโอ้โหถ้าไม่พูดอะไรสักนิดหนึ่งมันก็ผิดหลัก
ครับ
อาเซียนจะปฏิบัติตัวต่อเขมรยังไงเขมรก็จะเป็นสมาชิกที่ถูกมองในสภาพที่ด้อยราคาลงมากในอาเซียนนะครับผมคิดว่าเป็นไปเป็นมีผลเสียกับทั้งทั้งสองฝ่ายและฝ่ายฮุนเซนก็เสียเขมรก็เสียประชาคมโลกก็มองบอกโอ้โห
ครับ ครับ ครับ
ประเทศละเมิดละเมิดหลักการที่ตัวเองเซ็นไว้ว่าอยู่อาเซียนต้องไม่แทรกแซงกิจการภายในอีกประเทศนี่กลับมาพูดแบบนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้วิธีการแบบเหมือนข่มขู่อ่ะ
อาๆ
ใช่ไหมข่มขู่ว่าเอ้ยถ้าเหมือนกับมีความเจ็บแค้นอะไรบางอย่างอยู่ในทีอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ใช้จังหวะนี้ก็เลยใช้ข่มขู่
ครับ
ว่าเอ่ออาจจะข่มขู่ได้ผลด้วยนะเพราะอาจจะเก็บความความลับอะไรบางอย่างไว้ที่ทำให้รู้สึกว่าเออฝ่ายไทยที่ถืออำนาจอยู่ที่เป็นครอบครัวชินวัตรเนี่ยต้องระวังเพราะ
อืม ครับ
ทางนู้นมีความลับที่พร้อมจะเปิดเผยอีก
อาจารย์
อันนี้มันเป็นเป็นผลครับ
ครับ ขอคำถามสุดท้ายแล้วก็ สาม นาทีสุดท้ายแล้วอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ เอ่อ ตกลงในด้านมนุษยธรรม แล้วก็ธุรกิจแยกกับการเมืองควรจะแยกกัน การค้าขายการเปิดด่านชายแดน การส่งน้ำมัน การส่งไฟฟ้า การ แต่ในขณะเดียวกัน ยิ่งไปส่งเสริม ยิ่งเปิดชายแดน ไอ้ call center มันก็ขึ้นนะสิ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยปิดปิดปิดเนี่ย ไอ้ เอ่อ สถิติของอาชญากรรม call center มันลดฮวบเลยจริงๆ แล้วมันทำให้เราก็ไม่ต้องข้ามไปเล่นคาสิโน แต่ว่าไอ้คนที่มันอยากเล่นมันก็บินไปเข้า เอ่อ เสียม เอ่อ เสียมเรียบ แล้วก็ ขับกลับมาค่อยมาเล่นตรงชายแดนใหม่ โอ้ ตกลงด้านมนุษยธรรม ด้านธุรกิจควรจะตีคู่กันไป การเมืองเรื่องของคุณ ควรจะแยกหรือควรจะ ขนานกันครับ
คือทุกอย่างมันเกี่ยวดองขณะเดียวกันก็ต้องแยกบางระดับมันทั้ง แยกกับไม่แยก
ครับ
คือเช่นมนุษยธรรมเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเมื่อเมื่อวานหรือไงเนี่ยมีเขมรที่ไส้ติ่งแตก นะครับแล้วก็โรงพยาบาลที่เกาะกงไม่สามารถที่จะดูแลได้อย่างดีแล้วก็อันตรายมากไฟก็ต้องมาพึ่งโรงพยาบาลฝ่ายไทยเอารถเขมรมามาส่งที่ชายแดนฝั่งไทยก็ไปรับอย่างดีเสีย ด้วยมนุษยธรรมเอาไปช่วยรักษาแบบนี้มันก็คือมนุษยธรรมที่ฝ่ายไทยเนี่ยแสดงน้ำใจอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าการพยาบาลของเราที่ฝั่งไทยดีกว่าฝั่งเขมรซึ่งเป็นที่ยอมรับไม่งั้นเขาคงไม่ส่งคนไข้ที่กรณีร้ายแรงมาฉะนั้นอย่างนี้เรื่องมนุษยธรรมหรือการค้าชายแดนมันก็มีความสัมพันธ์อยู่อยู่ดีๆจะไปไม่ให้มีการค้ากันเลยก็ผิดธรรมชาติ
ครับ ครับ
มันก็คงปิดได้ชั่วคราวมันก็คงต้องดูว่าอะไรได้อะไรไม่ได้อะไรกระทบกระเทือนไม่กระทบกระเทือนขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องเห็นเหตุการณ์นี้มันเปิดโปงว่า สิ่งที่เป็นความเกี่ยวดองที่ชายแดนเราเนี่ยมันโยงไปไม่ใช่เรื่องการค้าอย่างชอบธรรมปกติเฉยๆมันมีเรื่องทั้งบ่อนการพนัน มีทั้งเรื่องอาชญากรรม call center ซึ่งอย่างที่ที่คุณขจรศักดิ์พูดอะว่า พอปิดด่านเนี่ย call center เบาลงเยอะ
ครับ
มันก็พิสูจน์ว่า call center ส่วนหนึ่งมาจากเขมร แล้วก็มีการปฏิบัติการอยู่ในชายแดนเขมรพอปิดไปปุ๊บมันก็มีผลทำให้รบกวน การทำงาน มันก็มาลดผลกระทบ ทางลบต่อฝั่งไทยที่เราโดนก่อกวน แต่ลึกกว่า การการไปเล่นการพนันคาสิโน การ call center เราก็ต้องแยกแยะฮะ
อืม
ความสัมพันธ์ใดๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันถูกศีลธรรมไหมมันถูกกฎหมายไหมมันมีผลประโยชน์ที่ดีงามไหมอย่าง call center มันไม่มีทางดีงามเพราะมันใช้วิธีการ ละเมิด คดโกงคนอื่น โดยตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างที่สมมติที่ชายแดนตั้งแบบนี้มาดูดเงินของคนไทยไปความจริงกับประเทศไทยควรจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ว่าจะมีปัญหากับเขมรหรือไม่มีมันก็ต้องให้มัน call center มันกวาดให้จบมันก็ดูออก call center อยู่ตรงไหนบ้างมันพอดูได้อยู่ที่ไหนบ้างแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าฝั่งเราเนี่ยที่ได้ผลประโยชน์ส่วนตน ไม่รู้ระดับไหนได้บ้างแหละ กับฝั่งเขมรที่ได้ผลประโยชน์ส่วนตนเนี่ย ก็ได้ใช้ ความสัมพันธ์นี้ในทำประโยชน์คนไทยไปเที่ยวคาสิโนที่เขมรถ้าไม่ไปเที่ยวคาสิโนเขมรก็ลำบากเพราะเป็นส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติไปเที่ยวตรงนั้น คำถามคือเราเอาเงินไปช่วยเขมรตรงนั้นทำไมทำไมฝั่งไทยร่วมมือดีจังมันก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยที่มีอำนาจ
ครับ
ที่ได้ผลประโยชน์จะถือหุ้นรับถือหุ้นไม่รับจะมีผลประโยชน์แบ่งกันยังไง ทุกระดับชั้นขนาดไหนมันก็เป็นเหตุที่ทำให้เราเอื้ออำนวยความสะดวกเรื่อยมาพอเราไปปิดด่านเข้ามันก็ไปตัดท่อน้ำเลี้ยงของประเทศที่กระเทือนแรงสุดคือเจ้าของประเทศไอ้ฝั่งเราเนี่ยเป็นผู้ร่วมได้ประโยชน์ระดับหนึ่งมากน้อยแล้วแต่แต่มันก็กระเทือนกันทั้งคู่แต่ว่าเมื่อเมื่อมันกระเทือนอย่างนี้ก็ในที่สุดก็เป็นเหตุทำให้เกิดความ กระทบกระเทือนต่อผลประโยชน์
ครับ
หรือ call center เนี่ยมันต้องมีคนที่อำนวยความสะดวกบางอย่างโดยทำร้ายคนไทยที่เสียหายแต่มันต้องมีคนไทยที่ได้ประโยชน์ร่วมกับฝั่งนั้นถึงปล่อยปละละเลยทีนี้สถานการณ์นี้มันบีบประเด็นนี้เข้ามาก็เลยทำให้ไม่มีทางเลือกมันก็ไปกระทบชิ่งไปโดนผลที่ตามมาก็เห็นชัด
อืม ครับ
ว่าทุกคนก็ดิ้นพล่านละทีนี้จะทำไงถามว่าระยะยาว มันมันจะเป็นอย่างนี้ไหมผมว่าไม่เพราะว่าระยะยาวก็จะกลับไปสู่สภาพหาทางกลับไปคล้ายๆเดิม
ครับ
เพราะผลประโยชน์มันกลับไปลงตัวที่เดิมเจ้าตอนนี้ช่วงขาชั่วคราวก็จะกระเทือนบางระดับแล้วก็จะหาตะกลุยทางกลับไปในสภาพเดิมให้ได้มากที่สุดแต่อาจจะไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันจะต้องกลับไปเพราะความชั่วมันมีอยู่ในแผ่นดินทุกที่มันก็จะทำกันต่อไปผมคิดว่ามันปราบกันไม่ไม่สิ้นซากหรอกเพราะว่าผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใคร ตรงนี้อยู่ที่ประชาชนไทยจะตื่นรู้แล้วก็จะมากดดันว่าเรื่องต้องแยกเรื่องนะต่อไปเราก็เปิดชายแดนค้าขายกันปกติที่ดีงามไม่เป็นไรต่อไปเมื่อสถานการณ์เข้าที่ก็ทำต่อไปการข้ามไปข้ามมาแบบถูกต้องดีงามก็ ก็ไม่เป็นไรเด็กเขมรต้องมาเรียนฝั่งไทยอยู่จำนวนหนึ่งอ่ะก็เมตตาเขาก็มาเรียนต่อได้มีโรงพยาบาลเราไปช่วยรับคนป่วยของเขาช่วยกันได้แต่ไอ้พวกคาสิโนที่เอาคนไปไปไปฟอกเงินไปเล่นการพนันแบบที่อ้างว่าสนุกแต่จริงๆคือฟอกเงินเป็นหลักเนี่ย และใช้เป็นแหล่งฟอกเงินเนี่ย เราต้องคงต้องมากดกดดันกันให้เลิกนะครับแล้วก็เรื่องไอ้ไอ้
อืม
call center บ้าบอเนี่ยที่มาดูดซับคนไปทั่วไปหมดเนี่ยจนคนรำคาญไปทั้งประเทศแต่ก็ไม่มีใครแก้ได้สักทีเนี่ยโหอยู่นั่นน่ะหาวิธีอยู่นั่นน่ะครั้งนี้มันก็คงจะต้องใช้โอกาสนี้กดดันว่าพอกลับมาถึงความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเรื่องชั่วๆต้องเลิก
ครับ
ปล่อยปล่อยเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
ครับ
ได้โอกาสนี้แล้วแล้วอยู่ที่ประชาชนจะร้องโวยวายต่อเนื่องไหมแต่ถ้าเบื่อทำพักหนึ่งทำเงียบอีก
ครับ อืม
ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อีกเดี๋ยวก็กลับมาใหม่ครับเพราะความชั่วมันจะคืบคลานกลับเข้ามาเพราะทุกคนมีผลประโยชน์บางระดับและตอนนี้เรายังไม่ได้สะสางคนได้ผลประโยชน์เราเพียงแค่ชี้ประเด็นและพยายามจะหยุดปัญหาด้วยวิธีง่ายคือตัดอินเทอร์เน็ตถ้าถ้าตัดได้บ้างตัดไฟถ้าตัดได้บ้างตัดการติดต่อถ้าตัดได้บ้างแต่มันชั่วคราว
ครับ ครับ
เพราะไม่ได้ตัดผลประโยชน์นะครับคือ
อ๋อ
ไม่ได้สางไปถึงว่าผลประโยชน์มันอยู่ที่ใคร
ครับ
แล้วแล้วคนเหล่านี้ต้องรับผิด สิ่งเหล่านี้ถ้าประกล้าหาญชาญชัยทำไมแม้ถ้า
อืม ๆ
ดี เอส ไอ เราเก่งขนาดสามารถตรวจคนฮั้วได้โอ้โห
ครับ
เก่งกาจสามารถเอาเอาเป็นคดีพิเศษหน่อยได้ไหมไอ้พวกที่ได้ผลประโยชน์จากไอ้ชายแดนในทางที่ชั่วเนี่ย สางมาให้ดูหน่อยสิเส้นเงินเป็นยังไงใครเป็นเจ้าของใครร่วมมือกันใครแอบเอาเงินไปฝากไว้ที่ไหนบ้างไปฝากในเขมรเท่าไหร่ไปฝากในประเทศอื่นเท่าไหร่มันมีผลประโยชน์ยังไงเปิดโปงมันออกมาหน่อยสิแล้วก็ไล่บี้กันไอ้คนที่ทำชั่วเนี่ยให้มันเข็ดหลาบไอ้ใช้โอกาสนี้เป็นกระแสตอนนี้ทำไมไม่ทำอันนี้ผมไม่ได้ว่า
ครับ อืม ครับ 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 ค้างไว้ค้างไว้
ดี เอสไอ นะ
ทำไมไม่ทำค้างไว้ อ่า เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปหาคำตอบในคราวถัดๆไปกับอาจารย์นะครับ โอเค วันนี้ขอขอบคุณดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ประธานสถาบันการสร้างชาติ เอ็น บี ไอ ที่มาให้คำตอบประชาคมโลกมองผู้นำไทยกัมพูชาอย่างไร ในตอนหน้าเรายังอยู่กับผู้ชายคนนี้ แต่ว่าหัวข้ออะไรต้องติดตาม วันนี้ขอขอบคุณอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
และวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้ว เราพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ